นิทานอิหร่านราชธรรม นนทุกปกรณัม บทที่ 10 นิทานเรื่อง เศรษฐีสอนบุตร ว่ายังมีเศรษฐีผู้หนึ่ง มีบุตรชายผู้หนึ่ง แลเศรษฐีนั้น ครั้นใกล้ถึงกาลมรณะ ก็สอนบุตรว่า คมนะสาธุ ติทโต กริยาไปดีกว่าอยู่ หาบดีกว่าคอน นั่งดีกว่านอน จะกินไซ ให้พิจารณาก่อน พ่อสอนเท่านี้ เจ้าจงมนสิการจำไว้ เมื่อภายหน้า แม้นจะทลิทกะตกไร้ทรัพย์สิ้นสูญ ก็จะรื้อรอดตัวคืนได้ ด้วยทำตามอนุศาสตร์สอนเท่านี้ เศรษฐีก็ถึงอสัญกรรมล่วงไป ภายหน้า เศรษฐีบุตรก็ทลิทกะเข็ญใจ ไปกระทำมิสันทวะคบกับบุรุษเข็ญใจผู้หนึ่ง สนิทสังวาสอยู่ร่วมเรือนเดียวกัน ก็ชวนกันไปหาฟืนมาขาย ชายทลิทกะผู้สขาก็ถามว่า ท่านจะเอาฟืนไปมากน้อยเท่าใด เศรษฐีบุตรจึงว่า เราจะเอาไปหาบหนึ่ง ด้วยคิดว่า บิดาสอนไว้ว่า หาบหนึ่งดีกว่าคอน ชายทลิทกะสขาว่า เอาไปมากทำไม ข้าจะเอาไปแต่หนึ่งคอนเท่านั้น และชนทั้งสองก็หาบคอนฟืนมาจำหน่าย ส่วนเศรษฐีบุตรได้เบี้ยมากกว่าสองส่วน ส่วนหนึ่งซื้ออาหาร ส่วนหนึ่งเก็บสะสมไว้ เพียรอย่างนี้ทุกวัน ทุกวัน จนได้เป็นค่าผ้านุ่งห่ม ฝ่ายทลิทกะสขาได้ฟืนมาส่วนหนึ่ง จึงได้ทรัพย์ส่วนเดียว แบ่งเป็นค่าอาหารกึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งเป็นค่าสุรา แต่ผ้าจะนุ่งจะห่มก็หายาก วันหนึ่ง พากันไปถึงศาลากลางหนทาง ก็เข้าอาศัยหยุดนั่ง เศรษฐีบุตรอนุสรณ์คำนึงว่า บิดาสอนว่า ไปดีกว่าอยู่ และจะนอนกลางหนนี้มิชอบกล คิดแล้วก็ชวนสหายว่า เรามาไปเถิดทลิทกะสขา นั้นว่า ท่านจงไปก่อนเถิด แล้วข้าจึงจะไปตาม เศรษฐีบุตรก็ไป ชายสขานั้นได้ลมเย็นๆก็เคลิ้มหลับไป และชนอันไปมาอาศัย ครั้นเห็นคนหลับละเมออยู่ ก็ลอบล้วงลักเอาห่ออาหารไปสิ้น ครั้นชายสขาตื่นเหลียวหาห่ออาหารไม่เห็น แล้วก็ตกประหม่าบ้าใจลุกแล่นไปตามทันเศรษฐีบุตร จึงบอกว่า โจรมาล้วงลักเอาห่ออาหารของข้าไปสิ้นแล้ว เศรษฐีบุตรว่า อาตมะชวนแล้วสิมิมาเล่า อาหารแห่งเรานี้มีมาหุงบริโภคด้วยกันเถิด ครั้นเวลาเศรษฐีบุตรหุงโภชนะ ชายนั้นก็นอนอยู่ ครั้นสุกแล้วก็เข้ากินด้วยกัน สองสหายปริพุทธชาหารกิน แล้วก็พากันไป ครั้นเวลาย่ำค่ำค้อง ก็เข้าอาศัยณศาลาแห่งหนึ่ง จึงชายทลิทกะเตือนว่า สหายเอ๋ย นอนหลับเสียเถิด ว่าแล้วก็ชักผ้าคลุมหัวนอน เศรษฐีบุตรนั้นมิได้ประมาทหมิ่นจากคำสอนของบิดาว่า นั่งดีกว่านอน จึงว่า สหายจะนอนก็นอนเถิด เราจะนั่งอยู่ ครั้นมัชฌิมยามเวลาเที่ยงคืนสงัด มหาโจรพวกหนึ่ง ได้ทองมาชั่งหนึ่ง จึงพากันมาที่ใกล้ศาลานั้น ฝังทองนั้นไว้แล้วก็ชวนกันไป เศรษฐีบุตรนั้นมิได้นอน นั่งอยู่ ก็เห็นสถานที่อันโจรฝังทองก็กำหนดไว้ ครั้นเวลาจะรุ่งราง ก็ไปขุดเอาทองนั้น แล้วมาปลุกทลิทกะสหายว่า รุ่งแล้ว มาเราจะไป ชายนั้นตอบว่า ท่านไปก่อนเถิด เศรษฐีบุตรก็ไปก่อนช้านาน จึงทายทลิทกะนั้นก็ค่อยโลเลตามไป ครั้นทันก็เห็นเศรษฐีบุตรตะพายทองห่อนั้น จึงถามว่า ได้อันใดห่อตะพายมา เศรษฐีบุตรบอกว่า เราได้ทองชั่งหนึ่ง ชายทลิทกะจึงว่า เมื่อเราเก็บฟืนขายด้วยกัน ท่านก็ได้ทรัพย์มากกว่าเรา ครั้นเรามานอนอยู่กลางหนด้วยกัน ท่านได้ทองชั่งหนึ่ง จงแบ่งให้เราบ้าง เศรษฐีบุตรตอบว่า เมื่อไปเก็บฟืนด้วยกัน สิท่านเอามาแต่คอนหนึ่ง จึงได้ทรัพย์ค่าฟืนน้อย อาตมะสิ เอามาหาบหนึ่ง จึงได้ทรัพย์มากกว่า และมาหนทางเดียวกัน ท่านมานอนอยู่ อาตมะมิได้นอน จึงได้ทองชั่งหนึ่ง ชายทลิทกะนั้นก็คิดปองร้าย จะเอาทองนั้นให้ได้ ครั้นเวลาจะหุงโภชนาหาร ก็ขวนขวายหุงข้าวต้มแกงเอง ใช้ให้เศรษฐีบุตรไปหาฟืนหาผัก ครั้นโภชนะสุกแล้วจึงว่าแก่เศรษฐีบุตรว่า ท่านไปอาบน้ำก่อนเถิด เศรษฐีบุตรก็ไป ทลิทกะบุรุษก็คดภาชนะออก เอายาพิษคลุกเคล้ากับโภชนะ ใส่ภาชนะไว้กับสูปะเพียรชนะ ครั้นเศรษฐีบุตรอาบน้ำแล้ว กลับมาเชิญว่า เราจะปริพุชาหารด้วยกัน ทลิทกะบุรุษว่า ท่านจงบริโภคก่อนเถิด ข้าจะไปอาบน้ำเสียก่อน เศรษฐีบุตรก็นั่งคอยท่าอยู่ เห็นช้าก็ผิดประหลาด เฉลียวคิดได้ว่า บิดาสอนไว้ว่า จะกินให้พิจารณาก่อน สหายอาตมะ นี้ สิเป็นคนเกียจค้าน ไม่ช่วยหุงต้มเลย วันนี้ ไฉนจึงมาหุงต้มเอง แล้วก็หาบริโภคด้วยเราไม่ วันนี้ น่าแปลกใจนัก จึงหยิบโภชนะในหม้อนั้นมาปั้นหนึ่ง ในภาชนะปั้นหนึ่ง ให้กากิน และโภชนะในภาชนะนั้น กากินก็ตาย โภชนะในหม้อนั้น กากินไม่ตาย ก็เห็นประจักษ์แจ้งทุกสิ่ง จึงคดข้าวที่ในหม้อออกกินสิ้นแล้ว ก็กลับเอาโภชนะอันคลุกเคล้ายาพิษ ในภาชนะนั้น ใส่ไว้ในหม้ออย่างเก่า แล้วชักผ้าคลุมเศียรนอนนิ่งอยู่ ฝ่ายทละทกะบุรุษ อาบน้ำแล้วกลับมาเห็น ก็สำคัญว่า ถึงแก่การมรณะแล้ว จึงคิดว่า โภชนะในหม้อ สิว่าอาตมะเก็บไว้เอง ก็คดออกกิน กินแล้ว ก็หยิบเอาห่อทองนั้นไป พิษยาซาบซ่านหฤทัย ให้กลัดกลุ้ม ก็ตายอยู่ณกลางหนทาง เศรษฐีบุตร สะกดรอยตามไป ก็พบสตรีหนึ่ง ยังไม่มีสวามี สตรีนั้นบอกว่า พาติก ข้าแต่พี่ชายหนึ่ง เดินมาดีๆ แล้วล้มลงตาย ณทางที่โพ้น เศรษฐีบุตรว่า ภักคินิ น้องหญิงเอ๋ย เจ้าจงนำพี่ไป พี่จะให้ลาภแก่เจ้าบ้าง นางนั้นก็นำไป ครั้นพบ และได้ทองนั้นแล้ว เศรษฐีบุตร ก็แบ่งปันให้นางนั้นกึ่งหนึ่ง นางจึงว่า พี่ให้ทองแก่ข้า ข้าก็จะรับไว้ แต่ตัวข้าไซไม่มีสวามี ที่ข้าจะพาทองไปก็ยาก เศรษฐีบุตรจึงตอบว่า ตัวพี่ก็นิรธา ละสันโดษ อยู่แต่ผู้เดียว ทองเท่านี้ เราช่วยกันรักษาไว้เลี้ยงกันเถิด และเศรษฐีบุตร ก็พานางนั้น ไปเลี้ยงเป็นคู่ครองในการนั้น เหล่าพฤกษตรี และนารีพระสนมกำนัน ครั้นได้ฟังนางตรันไตร ก็สรรเสริญสาธุการว่า เจ้าช่างเล่าไพเราะหนักหนา นางตันไตรจึงว่า เสวะ วันพรุ่งนี้ ถ้าข้าได้มาเฝ้าฝ่าพระบาทอีก ข้าจะเล่าให้เพราะกว่านี้ สมเด็จพระเจ้าไอสุริยะพาหราช เสด็จบรรทมมิได้หลับ ทรงฟังนิทาน ครั้นรุ่งเช้า เสนาเข้าเฝ้าสะพรั่งพร้อม พระเท้าเธอสั่งแก่วิจิตรวิจารณา มหามนตรีว่า จงส่งแต่นางตันไตรนี้เข้ามาเถิด มหามนตรีก็ส่งตามรับสั่ง ครั้นสมัยการลาตีเสด็จเข้าที่ นางตันไตรรับราชกิจตามประเวณี แล้วก็มาอยู่เฝ้าตามเคย หมู่นางกำนันนารีทั้งปวงก็เตือนเชิญว่า เจ้าเล่านิยายไปเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอฟัง นางประนมกรถวายบังคมพระมหากษัตริย์ แล้วเล่าอดีตนิยายดังนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับนนทุปกรณำในบทที่ 10 โปรดติดตามตอนต่อไปในคราวหน้า หากมีข้อผิดพลาดประการใด ครูรุ่งขอกราบอภัยไว้ด้วยค่ะ หากว่าท่านถูกใจนิยายเสียงของเรา โปรดกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ฟังในตอนต่อไป ขอขอบคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ